You will never walk alone เดินไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลสนับสนุนช่องง่ายๆ แค่ซื้อสินค้าลิเวอร์พูลที่ปักหมุดเอาไว้ ทุกการซื้อคือกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์คุณภาพ ขอบคุณที่รักกัน สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ไมเคิลเวนชี้เป๊ป กัวเดล่าครับต่อสัญญาฉบับใหม่ นั่นคือข่าวร้ายสำหรับลิเวอร์พูลและทีมที่ลุ้นแชมป์ ไมเคิลเวนนะครับอดีตดาวยิงลิเวอร์พูลก็มาแสดงความคิดเห็นว่าการที่เป๊ป กัวเดล่าตัดสินใจต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนซิตี้ออกไปจนถึงปี 2027 นั้น ถือว่าเป็นข่าวร้ายที่สุดสำหรับทุกทีมที่มีความทะเยอทะยานที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกรวมถึงหงส์แดงลิเวอร์พูลต้นสังกัดเก่าของเขาด้วยนะฮะ เป๊ป กัวเดล่าพาแมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วถึง 6 สมัยจาก 8 ฤดูกาลที่คุมทีมและยังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงในฤดูกาลนี้แม้จะเพิ่งสะดุดแพ้ 2 นัดติดต่อกันก่อนพักเบรกทีมชาติจนทำให้ลิเวอร์พูลแซงขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงนะฮะ ไมเคิลเวนนะครับซึ่งเคยค้าแข่งกับทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มองว่าเป๊ป กัวเดล่าคืออุปสรรคสำคัญของทุกทีมในลีกและการที่กุนซือชาวสเปนยังคงอยู่คุมทีมเรือใบสีฟ้าต่อไปจะทำให้การลุ้นแชมป์ของทีมอื่นๆเป็นเรื่องยากขึ้นไปอีก ข่าวร้ายที่สุดสำหรับทีมที่มีความทะเยอทะยานที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป๊ป กัวเดล่าได้เซ็นสัญญาขยายเวลาไมเคิลเวนโพสต์ข้อความผ่าน X หรือว่า Twitter เดิม ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปถือเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อของแมนซิตี้โดยทั้งสองทีมต่างผลัดกันคว้าแชมป์และขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดโดยลิเวอร์พูลเคยเบียดแชมป์เหนือแมนซิตี้ได้ในปี 2020 แต่ก็พลาดคว้าแชมป์ให้กับเรือใบสีฟ้าอย่างน่าเสียดายในปี 2019 และปี 2022 การต่อสัญญาฉบับใหม่ของเป๊ป กัวเดียล่าในครั้งนี้จึงเป็นเหมือนกับการประกาศศักดาและการแสดงความมุ่งมั่นที่จะนำแมนซิตี้ครองความยิ่งใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกต่อไปซึ่งแน่นอนว่าจะสร้างความกดดันและเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลและทีมอื่นที่หวังจะโค่นบัลลังก์แชมป์นะฮะส่วนเป๊ป กัวเดียล่าก็ประกาศชัดพร้อมล่าแชมป์เพิ่มทางด้านเป๊ป กัวเดียล่าได้กล่าวแสดงความรู้สึกหลังต่อสัญญาฉบับใหม่โดยยืนยันว่าแมนซิตี้มีความหมายกับเขามากและเขามีความสุขที่ได้อยู่กับสโมสรแห่งนี้ต่อไป แมนซิตี้มีความหมายกับผมมากเป๊ป กัวเดียล่ากล่าวนี่เป็นฤดูกาลที่ 9 ของผมที่นี่เราได้สัมผัสช่วงเวลาที่น่าอัศจรรย์มากมายร่วมกันผมมีความรู้สึกพิเศษจริงๆกับสโมสรฟุตบอลแห่งนี้นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงมีความสุขมากที่จะได้อยู่กับที่นี่ต่อไปอีก 2 ฤดูกาล ขอบคุณทุกๆคนที่ยังคงเชื่อมั่นและสนับสนุนผมทั้งเจ้าของสโมสรประธานสโมสร ดันคูอัลส์มูบารัก ฟรันโซซิเรโน ซิกี้เบเรกิสไตน์นักเตะและแน่นอนแฟนๆทุกคนที่เกี่ยวข้องกับแมนซิตี้มันเป็นเกียรติความสุขและสิทธิพิเศษที่ผมได้มาอยู่ที่นี่ ผมเคยพูดแบบนี้หลายครั้งก่อนหน้านี้แล้วแต่ผมมีทุกอย่างที่ผู้จัดการทีมต้องการผมซาบซึ้งกับสิ่งนั้นมากหวังว่าต่อจากนี้ไปเราจะสามารถเพิ่มถ้วยรางวัลให้กับถ้วยรางวัลที่เราได้รับรางวัลมาแล้วนั่นจะเป็นจุดสนใจของผม มาตินคึกคักชี้เสาตันตันพร้อมชนลิเวอร์พูลแม้อาจหน้าแตกหากเจอหงแดงถล่ม ลัสเซลมาตินนะครับผู้จัดการทีมเซาท์แฮมป์ตันแสดงความตื่นเต้นที่จะได้เผชิญหน้ากับลิเวอร์พูลแม้ทีมของพวกเขาจะตกเป็นรองอย่างหนักในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ที่เซนต์แมรี่ มาตินยอมรับว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษในขณะนี้บททดสอบที่ยากที่สุดแต่เขาก็เชื่อมั่นในศักยภาพของนักบุญและพร้อมที่จะสู้เต็มที่เพื่อคว้าแต้มจากทีมจ่าฝูง คุณสามารถพูดคุยเกี่ยวกับระดับความยากของคู่ต่อสู้ที่เราเผชิญแต่สิ่งนี้คือสิ่งที่เราทำงานหนักมาเพื่อมาตินกล่าว ผมตื่นเต้นที่จะได้เล่นกับทีมที่ดีที่สุดในประเทศในขณะนี้ รัสเซลมาตินยังแสดงความยินดีกับการสิ้นสุดช่วงพักเบรกทีมชาติซึ่งทำให้เขาสามารถสร้างโมเมนตัมและเข้าสู่จังหวะการเล่นได้อย่างต่อเนื่อง ผมชอบความเข้มข้นของช่วงเทศกาลและตารางคะแนนแข่งขันมันเป็นเดือนที่ยอดเยี่ยมที่น่าตั้งตารอคอยมาตินกล่าว ขอบคุณพระเจ้าที่ช่วงพักเบรกทีมชาติสิ้นสุดลงแล้วและเราสามารถสร้างโมเมนตัมได้ อย่างไรก็ตามความมั่นใจของรัสเซลมาตินอาจต้องหน้าแตกหากเซาท์แฮมป์ตันต้องพบกับความพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นการพ่ายแพ้ด้วยสกอร์ที่ขาดลอย อาร์เนอร์สล็อตไม่ประมาทเซาท์แฮมป์ตันทางด้านอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ออกมาเตือนลูกทีมไม่ให้ประมาทเซาท์แฮมป์ตันแม้ว่าพวกเขาจะรั้งอันดับสุดท้ายของตารางคะแนน ผมจะบอกว่าพวกเขาเป็นทีมที่มีความสามารถมากกว่านั้นมากอาร์เนอร์สล็อตกล่าวผมเคยเห็นพวกเขาเล่นกับซิตี้และอาร์เซนอลและก็วูล์ฟแฮมป์ตันมาแล้วพวกเขาแสดงเห็นแล้วว่าพวกเขามีความสามารถมากในการเล่นกับทีมอย่างเราอาร์เนอร์สล็อตยังยกตัวอย่างเกมที่เซาท์แฮมป์ตันพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งพวกเขาได้จุดโทษก่อนแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ไปซึ่งแสดงเห็นว่าเซาท์แฮมป์ตันก็สามารถสร้างปัญหากับทีมใหญ่ๆได้ ผมรู้ว่าทุกคนกำลังมองเกมต่อไปของลิเวอร์พูลกับมาดริดและแมนซิตี้ว่าเป็นเกมที่ยากแต่ในความคิดเห็นของผมเซาท์แฮมป์ตันจะเป็นเกมที่ยากเช่นกันอาร์เนอร์สล็อตกล่าวนะครับ เป๊ป กัวเดล่าประกาศลั่นอยู่คุมเรือใบสีฟ้าต่อแม้แมนซิตี้จะโดนแบนตกชั้นก็ตาม เป๊ป กูเดล่านะครับผู้จัดการทีมแมนซิตี้ยืนยันหนักแน่นว่าจะอยู่คุมทีมต่อไปแม้สโมสรจะเผชิญมรสุมคดี 115 คดีข้อกล่าวหาละเมิดกฎการเงินจากพรีเมียร์ลีกพร้อมประกาศกร้าวแม้เรือใบสีฟ้าจะถูกลงโทษหนักถึงขั้นตกชั้นเขาก็จะอยู่ช่วยทีมกลับคืนสู่ลีกสูงสุดให้ได้อีกครั้งคำมั่นสัญญาดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่เป๊ป กูเดล่าเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนซิตี้เพิ่มเป็นอีก2ปีซึ่งทำให้เขาได้อยู่คุมทีมยาวเกิน10ปีท่ามกลางกระแสข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับอนาคตของเขาหลังพาทีมแพ้4นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกในอาชีพกุนซือก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติ เป๊ป กูเดล่ายืนยันว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นที่จะอยู่กับสโมสรต่อไปไม่ว่าผลการพิจารณาคดี 115 คดีข้อกล่าวหาทางการเงินจะออกมาเป็นอย่างไร โดยแมนซิตี้ยืนยันมาตลอดว่าพวกเขาบริสุทธิ์ ผมได้พูดไปแล้วเมื่อ 6 เดือนก่อนเป๊ป กูเดล่ากล่าวในการแถลงข่าวก่อนเกมที่จะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไม่ใช่เพราะผมต่อสัญญาและผมจะแซงทำเป็นว่าเป๊ปเป็นคนดีแค่ไหนผมพูดไปแล้วเมื่อ 6 เดือนก่อนหรือ 1 ปีก่อนเมื่อสโมสรอื่นกล่าวหาว่าเราทำผิดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราตกชั้นผมก็จะอยู่ที่นี่ปีหน้าเราจะขึ้นมาผมไม่รู้ถ้าเราอยู่ในคอนเฟอเรนซ์ลีกเนชั่นลีกหมายถึงถ้าหากตกชั้นไปนอกลีกเราจะขึ้นมาและกลับสู่พรีเมียร์ลีกผมรู้ตั้งแต่ตอนนั้นและผมก็รู้สึกแบบนั้นในตอนนี้เป๊ป กูเดล่านะครับยังย้ำว่าการตัดสินใจต่อสัญญาเป็นเพราะเขารู้สึกว่ายังมีงานที่ต้องทำกับแมนซิตี้และต้องการอยู่สร้างความสำเร็จต่อไปเมื่อวานนี้วันพฤหัสบดีนะครับผมรู้สึกว่าผมควรอยู่ที่นี่แน่นอนว่าเพราะพวกเขาต้องการผมเพราะผลงานเราต่างรู้จักกันมานานแล้วแต่การตัดสินใจทั้งหมดในชีวิตของผมเป็นแบบนี้ผมรอและบางครั้งผมก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่จะอยู่ที่นี่ ทำไม2ปีไม่ใช่1ปีเพราะผมไม่อยากให้เป็นแบบนี้ในปีหน้าสื่อพูดถึงว่าเป็นปีสุดท้ายของเป๊ปเขาจะต้องต่อสัญญาอีกครั้งนั่นจึงเป็นเหตุผลหลักทำไมถึงต่ออีก2ปีเพราะในท้ายที่สุดสัญญาก็มีอยู่แล้วและผมอยากจะอยู่ต่ออีก2ปีแต่ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าผลงานไม่ดีผมจะไม่ได้อยู่ที่นี่อีก2ปี ด่วนข่าวดีแฟนบอลหงแดง FSG นะครับพร้อมทุ่มงบเสริมทัพหงแดงมกราคมนี้เอ็ดเวิร์ดได้สัญญาปลดล็อกเงินทุน ลิเวอร์พูลครับภายใต้การนำทัพของอาร์เนอ สล็อตกำลังโชว์ฟอร์มอย่างร้อนแรงหลังจากปิดตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ด้วยการใช้จ่ายสุทธิที่เป็นบวกคำถามคือ Fairway Sport Group หรือ FSG เจ้าของทีมลิเวอร์พูลจะพร้อมทุ่มเงินเสริมทัพหงแดงในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้หรือไม่ FSG นะครับขึ้นชื่อเรื่องการดำเนินการที่รอบคอบโดยให้ความสำคัญกับความยั่งยืนทางด้านการเงินและความคุ้มค่ามากกว่าการทุ่มเงินซื้อนักเตะชื่อดังซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อค่าจ้างแนวทางดังกล่าวทำให้เกิดความกังวลว่าสตาร์ดังของทีมอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และเวอร์จิล ฟานไดค์อาจอยู่ในช่วงฤดูกาลสุดท้ายกับลิเวอร์พูลเนื่องจาก FSG อาจลังเลที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ ด้วยค่าเหนื่อยที่มหาศาลนะครับ อย่างไรก็ตามความสำเร็จในสนามของลิเวอร์พูลทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาจทำให้ FSG เปลี่ยนใจโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินชี้ว่าไมเคิล เอ็ดเวิร์ด CEO คนใหม่ของลิเวอร์พูลน่าจะได้รับสัญญาเกี่ยวกับงบประมาณในการเสริมทัพจาก FSG แล้ว สัญญากับเอ็ดเวิร์ด ไมเคิล เอ็ดเวิร์ดอดีตผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลได้กลับมารับตำแหน่ง CEO ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยมีรายงานมาว่าเขาได้รับอิสระในการสร้างเครือข่ายหลายสโมสรและที่สำคัญคือได้รับการรับรองเกี่ยวกับงบประมาณในการเสริมทัพ เคียรัน แม็กไกวร์อาจารย์ทางด้านการเงินฟุตบอลของมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลกล่าวว่าไม่มีสโมสรใดวิเคราะห์อย่างละเอียดถี่ถ้วนไปกว่าลิเวอร์พูลและเชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดคงไม่กลับไปลิเวอร์พูลถ้าเขาไม่ได้รับสัญญาว่างบประมาณในการแข่งขัน แม็กไกวร์ยังชี้ว่าลิเวอร์พูลมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นจากผลงานอันยอดเยี่ยมทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วแต่ยังคงมีโบนัสจำนวนมาก คุณแค่ต้องรอดูค่าตั๋วสำหรับเกมเรอัลมาดริดเพื่อรอดูว่าเขามีสถิติในการเพิ่มรายได้สูงสุด FSG พร้อมลงทุน นอกจากนี้ยังมีสัญญาณบ่งชี้ว่า FSG พร้อมที่จะลงทุนมากขึ้นจากคำพูดของแซม เคนเนดี CEO ของ FSG ซึ่งกล่าวว่าแม้ว่ามันจะทำให้เราเกิน CBT หรือภาษีดุลยภาพในการแข่งขันที่ 241 ล้านดอลลาร์ แต่ความสำคัญของเราคือ 90-95 ชัยชนะและคว้าแชมป์อเมริกันลีกตะวันออกและคว้าแชมป์ดิวิชั่นหลายปีเป็นไปได้ไหมถ้านั่นคือสิ่งที่ต้องทำใช่แน่นอนเรากำลังลงทุนมากกว่าที่เราทำเมื่อปีที่แล้วเราตั้งใจจะลงทุนต่อไป บทสรุปแม้ FSG จะขึ้นชื่อเรื่องความรอบคอบในการใช้จ่ายแต่ความสำเร็จในสนามของลิเวอร์พูลบวกกับการกลับมาของไมเคิล เอเวิร์ดและคำพูดของแซม เคนเนดีทำให้มีความเป็นไปได้สูงว่า FSG จะพร้อมทุ่มงบประมาณเสริมทัพให้กับหงส์แดงในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้เพื่อสานต่อความสำเร็จและรักษาสตาร์ดังของทีมเอาไว้ กูรูฟันธงลิเวอร์พูลบุกเยือนเซาท์แฮมป์ตันมุ่งเก็บ3แต้มไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลเตรียมลงสนามพบกับเซาท์แฮมป์ตันโดยหวังคว้าชัยเพื่อกดดันคู่แข่งในกลุ่มลุ้นแชมป์ขณะที่เจ้าบ้านต้องพยายามคว้าแต้มให้ได้เพื่อหนีการตกชั้น พอเมื่อสันนะครับกูรูจากสกายสปอร์ตวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้เกมพรีเมียร์ลีกคู่สำคัญจากฝูงลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนทีมบ๊วยอย่างเซาท์แฮมป์ตันโดยคาดการณ์ว่ารูปเกมและผลสกอร์เอาไว้ดังนี้มองยังไงก็ไม่เห็นผลการแข่งขันที่จะออกมาเป็นอย่างอื่นนอกจากชัยชนะของลิเวอร์พูลเกมเดียวที่พวกเขาแพ้ในการนี้เกิดขึ้นหลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติเมื่อเดือนกันยายนแต่ครั้งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นอีก ผมไม่คิดว่าเซาท์แฮมป์ตันจะสามารถเล่นในสไตล์การผ่านบอลตลอดได้ 90 นาทีโดยที่ไม่พลาดเสียประตูเจ้าบ้านอาจทำประตูได้แต่ท้ายที่สุดพวกเขาน่าจะโดนยิงถล่มหงแดงมีโปรแกรมการแข่งขันที่ง่ายที่สุดในบรรดา3ทีมชั้นนำสุดสัปดาห์นี้พวกเขาจะชนะและทีมอื่นๆจะพลาดโอกาสลุ้นแชมป์ก็แทบจะปิดฉากในทันที เกมนี้กลายเป็นการถล่มยับหากลิเวอร์พูลสามารถฉกฉวยโอกาสทำประตูได้ทุกครั้งทุกอย่างกำลังไปได้สวยในตอนนี้ทำให้ไม่มีใครพูดถึงสถานการณ์เรื่องนักเตะหมดสัญญาแต่ถ้าพวกเขาเริ่มแพ้ขึ้นมาสถานการณ์อาจแย่ลงแฟนอาจไม่พอใจ โดยเฉพาะในกรณีของนักเตะอย่างเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนซึ่งเป็นนักเตะที่มาจากอะคาเดมี่ของสโมสรพวกเขาไม่ต่อสัญญาและทีมเริ่มมีผลงานไม่ดีเรื่องนี้จะกลายเป็นประเด็นใหญ่ซึ่งเมื่อมองดูแล้วมันน่าตกใจมากเพราะ3นักเตะอย่างโมซาลาห์ เวอร์จิล ฟานไดค์และเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนคือชื่อแรกๆในการลงเล่น 11 ตัวจริงของทีมแต่ตอนนี้สัญญาของทั้ง3คนกำลังจะหมดในอีก 6 เดือนเมื่อสันฟันธงเซาท์แฮมป์ตันแพ้ลิเวอร์พูล 3-0 สล็อตยอมรับหวั่นใจนักเตะหงแดงลิเวอร์พูลยกตนเทียบผลงานระดับเทพของเยอร์เก้นคล็อป อาร์เนอร์สล็อตพูดถึงการเข้ามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลหลังจากความสำเร็จของเยอร์เก้นคล็อปตลอด 9 ปีที่ผ่านมา อาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลจ่าฝูงแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษให้สัมภาษณ์ถึงการเข้ามารับหน้าที่เฮดโค้ชต่อจากเจอร์เก้นคล็อป ที่กำลังประสบความสำเร็จอย่างมากตลอด 9 ปีที่ผ่านมาในแอนฟิลด์ มันเป็นธรรมดาที่นักเตะจะต้องคิดแบบนั้นเพราะพวกเขาไม่ได้มีแค่ 9 ปีกับผู้จัดการทีมคนเดิมแต่ยังคงเป็น 9 ปีที่ประสบความสำเร็จอีกด้วยดังนั้นคุณย่อมสงสัยว่าอะไรจะเปลี่ยนไปบ้างในช่วงซัมเมอร์เราไม่ได้เซ็นสัญญากับผู้เล่นใหม่มากนักเมื่อคุณดูทีมคู่แข่งที่เสริมทัพหลายรายมันจะเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะคิดว่าฤดูกาลนี้จะเป็นยังไงโดยเฉพาะเมื่อเกือบทุกคนยังอยู่ในช่วงพักร้อนก่อนเปิดฤดูกาลเพียงแค่2 สัปดาห์แต่สิ่งที่ช่วยเราได้คือเรามีผลการแข่งขันที่ดีตั้งแต่เริ่มต้นและพวกเขาก็เห็นว่ารูปแบบการเล่นของเรายังไม่เปลี่ยนแปลงมากนักการผสมผสานสิ่งเหล่านี้ช่วยให้เกิดความเชื่อมั่นได้สล็อตกล่าว ลาฟาชีสตาร์ลิเวอร์พูลคนใดคือนักเตะที่ดีที่สุดที่เคยร่วมงานมาด้วย ราฟาเอล เบนิเตสอดีตกุนซือชาวสเปนของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษก็ออกมายกย่องสตีเวน เจอราร์ดอดีตกองกลางกัปตันทีมลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดที่เคยร่วมงานมาด้วยในฐานะผู้จัดการทีม เทรนเนอร์เลือดกระทิงดุในวัย 64 ปีกล่าวว่าเขาเจอราร์ดเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดที่ผมเคยสอนมาในแง่ของนักเตะที่สมบูรณ์แบบสตีวีมีพลังยิงประตูได้เล่นลูกกลางอากาศได้ดีเขาใช้เท้าได้ทั้งสองข้างและยิงจากระยะไกลได้อย่างยอดเยี่ยมเขาสามารถยิงจุดโทษเปิดลูกเตะมุมหรือยิงฟรีคิกก็ได้เขาตั้งรับได้ถ้าจำเป็นและบางทียังขยับไปเล่นเป็นฟูลแบ็กได้อีกด้วยเขามีพลังเยอะมากฝึกฝนมาดีและเป็นมืออาชีพเขาเป็นกองกลางแบบ box to box ที่สามารถโยกไปเล่นในบทบาทอื่นๆได้และมักจะทำได้ดีเสมอ เขาดีขึ้นในแง่ของตำแหน่งการเล่นในสนามและการตัดสินใจระหว่างเกมเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่เริ่มต้นไปจนจบเกมโดยสำหรับเจอราร์ดที่เป็นหนึ่งในกัปตันทีมผู้ยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลโดยลงสนามให้กับหงส์แดงไปถึงสิ้น 710 เกมซัดไป 185 ประตูนะครับ อดีตกุนซือสกอตแลนด์ชูเบนดกมีโอกาสก้าวถึงระดับโลกเคทเลวีนอดีตนายใหญ่ทีมชาติสกอตแลนด์นะครับที่เคยผ่านฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้วเชื่อว่าเบนดกมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะสกอตแลนด์ที่ก้าวไปถึงระดับโลกได้คนต่อไป แม้เบนดกในวัย 19 ปียังไม่สามารถแจ้งเกิดได้เต็มตัวกับลิเวอร์พูลแต่เขาก็แสดงให้ถึงพัฒนาการอันยอดเยี่ยมในระหว่างที่ถูกบิดเดิลสโบยืมตัวไปใช้งานรวมถึงการได้ลงเล่นกับทีมชาติสกอตแลนด์ชุดใหญ่ในช่วงสัปดาห์ทีมชาติที่ผ่านมา มันอาจจะเร็วไปที่จะพูดถึงเรื่องนี้แต่เด็กคนนี้สามารถเป็นผู้เล่นระดับโลกได้ และผมคิดว่าสตีฟ คลาร์กนายใหญ่สกอตแลนด์คนปัจจุบันก็รู้เรื่องนี้เช่นกันเมื่อคุณมีความเร็วแบบนั้นก็มีกองหลังเพียงไม่กี่คนที่สามารถรับมือกับคุณได้เมื่อคุณต้องเผชิญหน้าแบบตัวต่อตัวเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วแม้แต่กองหลังระดับชั้นนำของโลก เขาก็ยังสามารถผ่านพวกเขาไปได้อย่างใจต้องการลองนึกว่าเมื่อเขามีอายุเพิ่มขึ้น3หรือ4ปีเขาจะเร็วขึ้นและมีความมั่นใจมากขึ้นเขาจะมีความมั่นใจมากขึ้นถึง10เท่าเลยด้วยซ้ำนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 23 พฤศจิกายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ